อ้าวก็ วันนี้ ก็จะเร็วขึ้นสักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้ ไปทำงาน วันนี้ไปผูกเหล็กกันนะ ทั้งโยมทั้งพระทั้งชี นะนี่โชคดีในรอบ20 ปีแต่มาเรียกให้ไปทำปกติไม่ให้ยุ่งเลยนะเนี่ย นี่เป็นบุญของโยม มาถูกจังหวะ เรียกมาแบบสร้างวัดเลยนะไม่ใช่ทำวัดนะ ปกติที่นี่เราจะไม่ให้ยุ่งเรื่องโยธาก็แค่ผูกเหล็ก 2-3 วันก็จบ เพราะเดี๋ยวจะติดสงกรานต์ เดี๋ยวแผ่นปูนก็ปิดวันที่11เราต้องเทก่อน เริ่มจะเท ตั้งเสาวันนี้ ไล่ไปคานด้วยเสาด้วยสลับกัน เสร็จให้สิ้นปีนี้ พอหน้าฝนมันก็จะ ชะงัก งานปูน งานเหล็ก เจอฝนเข้า ก็จะ ไม่คล่องตัว จะปรับที่ปรับอะไรก็เละไปหมด แต่ช่วงนี้ก็ร้อนมาก 42 กันแล้วเนาะ ปีที่แล้วยัง 45 46 แต่ไม่ใช่ที่วัดนะ ที่หนองคายไปธรรมสัญจรโอ้โห ขนาดช่วงเย็นนะ 5-6 โมง 46 โอ้โห ยังมาตอยนี่อยู่ในวัดวุดวุดวุด พัดลมอย่าเปิดนะเปิดกับเอาความร้อนมาเผาตัวเองนะ บอกให้ปิดนะไม่เปิด นี่เรียกว่า ธรรมชาติจัดสรร เราทำอะไรกับธรรมชาติไว้ วันหนึ่งก็โดนเอาคืน ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่ง ทำอะไรไว้ ก็ได้รับผล บางที อาจจะทายาทกรรมของเราที่เป็นเผ่าพันธุ์มารับ บางคนที่ทำบาปทำกรรม ตัวเองไม่ได้รับแต่ไปตกที่ลูก หรือคนที่ตัวเองรักที่สุด มันเจ็บ ปวดจนบอกว่าทำไมไม่มาลงที่ผมเขาบอก ทำไมไม่มาลงที่ฉันทำไมต้องไปลงที่ ลูกของฉัน หรือคนที่ฉันรัก หรือใครก็ได้เรารู้สึกเลย มันไม่ยุติธรรม มันเจ็บ เวลากรรมจัดสรรแล้ว ถ้าเขาไม่พูดก็พูดไม่ได้แม้แต่คำเดียวให้แค่มอง ถ้าเขาไม่ให้มอง แม้แต่ใจเห็นก็เห็นไม่ได้ ถ้าเขาไม่ให้ลุกแม้แต่ก้าวเดียวก็ย่างไม่ได้ ฉะนั้น มนุษย์ที่ยังมีความเป็น ปกติอยู่ อย่าประมาท ว่าบาปนั้นไม่มี เวรกรรมที่ทำแล้วจะไม่มา นั่นคิดผิด เห็นผิด และก็พูดผิดและเข้าใจผิด อาตมา ก็ผ่านสิ่งนี้มาแล้ว เราเคยบอกเราไม่กลัวบาป เราไม่สน เราสนแต่ใจเราตัวเราอารมณ์เรา แล้วแต่ ดีก็ได้ร้ายก็ได้ใครดีมาฉันดีตอบใครร้ายมาฉันก็ร้ายตอบ หนักๆก็ถึงก็จะคิดฆ่ากัน ถ้าอย่างนี้ เสือไปดูตัวที่ว่าเสียก่อนไปเนี่ยตัวเดิมเมื่อวานมาเช็คก่อน ถ้าอย่างนี้เรา คงยังอีกไกล ในเรื่องของความซื่อสัตย์ อาตมาจะกล่าวคำว่ากรรมมันซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่เปลี่ยนคำนี้ด้วย กรรมเนี่ยซื่อสัตย์ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของกรรมแล้ว โยมก็คิดว่า ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ก็ไม่ต้องไปสนใคร อาตมาก็เคยคิดแบบนี้เราก็เคยคิด แต่วันนี้ จิตมันเห็น โยมเข้าใจคำนี้ว่าจิต เห็น พอจิตเราเห็นแล้วเราก็ ไม่กล้า ที่จะทำลายและก็ทำร้าย ตัวเอง คนอื่น และคนทั้งโลก ไม่ ระหว่างเลือก ช่วยเหลือกับทำลายแต่มาเลือกช่วยเหลือ ทำลายมันง่าย ถือค้อนอันหนึ่งก็ทุบให้พังหมดก็ได้ แต่การสร้าง มันใช้ความละเอียด พิถีพิถัน ใช้เวลา ใช้ตรรกะอีกเยอะแยะในวิชาที่ต้องนำมา ทำสิ่งนั้น ให้เกิดขึ้น ยิ่งดีเท่าไหร่ก็ยิ่งปราณีตเท่านั้น นี่ไง ยิ่งดีเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องปราณีตต้องเอาใจใส่ มากกว่า ปกติ อาตมาไม่สงสัยแล้ว หนึ่ง กฎแห่งกรรม สอง ทำสิ่งใด สิ่งนั้นจะเป็นของเรา หลายคน พยายามปฏิเสธทำแล้วบอกฉันไม่ได้ทำ ผิด ตะแบงว่าฉันไม่ผิด ถามจริง จะเห็นผิดไปถึงไหน จะหลง ความจริงชีวิต ไปสู่ความวิบัติอีกนานเท่าไหร่ โธ่ชีวิตมนุษย์หย่อนกว่า100 ปีลงมา เราจะมาเป็นคนเสียสติคนบ้า หรือคนคุ้มคลั่ง หรือคนควบคุมตนไม่ได้หรือคนที่ ปล่อยชีวิต หาสาระ ไม่มีเลย หาประโยชน์ไม่ได้เลยในชีวิต แล้วตรงไหนล่ะที่ว่า ความประเสริฐ ความงดงาม สิ่งดีงาม หรือเราเข้าใจคำว่าความสวยงาม และเราต้องการทุกอย่างที่มีอยู่บนโลกใบนี้เพื่อเป็นคำว่าเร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 า คนตายก่อนอาตมาไป 20-30 ปี ที่ล่วงหน้าไปตั้ง63 83ก็ไม่มีแรงที่จะคว้าแล้ว นอกจากใช้คนอื่น เรี่ยวแรงตัวเองไม่เท่าไหร่แล้ว ยังอีก ยังไม่เข้าใจว่า หยุด สะกดยังไง พอได้แล้ว พักได้แล้ว เขาสะกดไม่เป็น เขาได้แค่พักรักษาตัว แต่เขาไม่ได้พักเพื่อชีวิตแด่ดวงจิต เพื่อชีวิต แด่ความเป็นอิสระ ก็แสดงว่าชีวิตคือการผูกมัดไว้ ติดอยู่ในภพ แล้วก็วนเวียนกันอยู่ในภพน้อยใหญ่ที่ไปสู่จากนี้ไปก็ตกต่ำไปสู่ทุกขติ แล้วทีนี้ มันไม่เหมือนที่เราคิดนะ ถ้าเดินผิดทางเนี่ยคิดเนี่ยบางคนคิดหรูคิดรวยเหมือนค้ายา เพราะฉันมีเงินแล้วฉันจะเป็นได้ทุกอย่าง ไม่ แค่ความคิดนั้นก็วิบัติแล้วคุณสร้างบาป คุณทำเวร สร้างกรรมให้กับคน ลูกหลาน ทำลายเยาวชนทำลายชีวิตคน บอกเลยว่านอนหลับเป็นสุขกินอร่อย เที่ยวสนุก ชีวิตเปิดเผยได้ โธ่ กำลังลงสู่หลุมดำ กำลังเดินสู่ความมืด กำลังเดินสู่ภัยวิบัติและอันตราย แต่มาไม่เห็นแสงสว่างในสิ่งนั้นเลย ทั้งผู้เสพและผู้ค้า และผู้ขาย ผู้ผลิต แต่มาไม่เห็นอานิสงส์บุคคลเหล่านี้เลย เลือดดำไม่ใช่เลือดเย็น เอาลูกตัวเองมาดิ เอาแม่ตัวเองมาดิเอาเมียตัวเองมาดิเอาพ่อตัวเองมาดิเอาปู่ย่าตายายมาเสพสิ คิดยังไง ว่าเราคือผู้ผลิตป้อนให้ รวยเหรอ ดูครอบครัวดิ คนไม่ใช่ผีไม่เชิง คนดีหรือคนบ้าดู วัดเสพเข้าไปเยอะๆ เพื่อ สนอง ฐานะ บ้านใหญ่ขึ้น รถก็หรูขึ้น อาหารจานใหญ่ขึ้น มีคนนับถือมากขึ้นโธ่จอมปลอมทั้งนั้นเลย อย่าไปเชื่อคุณไพวันขี้ฮกทั้งเพ อย่าไปเชื่อ ถูกหลอก เพียงไม่กี่วัน หัวใจเรามันเต้นผิดจังหวะแล้วเชื่อไหม ความคิดเรา ไม่คิดทำลายเขา ก็ต้องถูกเขาทำลายในที่สุด โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และคนดีจะมาคบเราไหม ถ้าคบอยู่ที่เขารู้อยู่ จะว่าเขาคบเราเพื่อใจหรือคบเราเพื่อ ผลประโยชน์ และผลประโยชน์เมื่อเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันซื่อสัตย์ไหม ไม่ เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้มีคุณธรรมไม่ได้มีศีลธรรมไม่มีมโนธรรมและไม่มีจิต อันเมตตาเลยพลังงานที่เขาส่งออกไป คนรอบข้างรับรู้ได้ แล้วสิ่งนั้นแหละ ย้อนคืนกลับ ย้อนคืนกลับไป ไปไหน ไปสู่จิตของเรา ไปสู่ชีวิตของเรา ไปสู่กรรมและวิบากผลที่เราต้องรับ อาจไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้อย่าเพิ่งดีใจ ปลูกข้าววันเดียวไม่โตหรอก ตักอาหารมาวางไว้ยังร้อนอยู่มันยังไม่เน่ามันยังไม่เสียหรอก ท้าให้ตายมันก็ไม่เสีย แต่อีกไม่นานมันก็จะ เสีย เน่า บูด เหม็น แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วก็มีแต่โรค ถ้าเราเข้าใจความจริง ที่สุดแล้ว เราจะเลือกชีวิต ไม่ใช่ปล่อย ชีวิต เราไม่ได้หลง กับความชั่วที่ได้มา กับ ค่าแลกเปลี่ยนที่เราต้องไป ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายนะมันไม่คุ้ม งั้นนรกมีไว้ทำไม คนว่าถ้าหนีกฎกรรมกฎหมายได้ ไปที่ นรก ไม่ได้มีอยู่บนโลกนี้สำหรับบางคน แต่นรกจะมีไว้ให้กับบางคนเมื่อละจากโลกนี้ไป เอาจริง ถ้าคิดว่าเราเก่งเกินกรรมไม่เกิดหรอก ถ้าเราคิดบันดาลเองได้ไม่ต้องรอคอยอะไรแล้ว จบ แต่นี่ ทุกอย่างต้องอาศัยเหตุปัจจัย เพื่อให้เกิดสิ่งนั้นแสดงว่าทุกอย่าง มันอ้างอิงด้วยเหตุด้วยผล และจึงเกิดสิ่งนี้ สิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งดับ อิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท ก็ถูกแล้ว เมื่อเราเข้าใจความจริง เราจะไม่กล้า ที่จะเหลวไหลกับชีวิตหรือละหลวมย่อหย่อนจนถึงหลงระเริง เพลิดเพลินในบาปกรรมนะ ไม่ใครบอกว่าใครจะหลงระเริงเพลิดเพลินในบาปกรรม แต่มาว่าทางนั้น มันบ่แม่นเนี่ย มันไม่ใช่มันไปไม่ได้ เมื่อไปไม่ได้แล้วจะไปทำไมในที่สุดเส้นทางนั้น ย้อนกลับมาทำลายตัวเราเอง เมื่อเป็นแบบนี้ ผู้มีปัญญา ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็จะไม่ สร้างหนทางอันเป็นไปเพื่อทุกขติ แน่นอน แต่กลับตรงกันข้าม เปลี่ยนหนทาง ร้ายให้เป็นดี บาปให้เป็นบุญโทษให้เป็นคุณ อกุศลให้เกิดเป็นกุศล ไร้สาระให้ยังเกิดเป็นมรรคผล ทุกอย่างจะตาลปัตรกลับไปเลย ที่พระเจ้าสอนว่าเมื่อใดที่เราเกิดคำว่าสัมมาทิฏฐิ ในอริยมรรคมีองค์8ในข้อแรก เราจะเข้าใจเลยว่า ความจริงเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่ที่เรามโนกันเพ้อเจ้อหรือคิดกันแบบฟั่นเฟือ แล้วก็ไม่รู้ความจริงหลัก ในสัจธรรมชีวิต แต่มาไม่เข้าข้าง บาปคือบาปนะ ต่อให้เถียงยังไงว่าไม่บาปก็บาป ทำแล้วก็คือทำ เอาพยานกี่คนมาแต่งให้เท็จว่าไม่ทำ มันก็ ลวงไปวันนี้ แต่ใจเราอะเห็นไหม รู้ไหม อาตมาจึงใช้สามคำหนึ่ง ฟ้าแม่นแม่นดินแม่นแม่นฟ้ารู้ดินรู้ อยู่ตรงไหนก็อยู่ใต้ฟ้า ยืนตรงไหนก็ยืนอยู่บนแม่ธรณีต่อตึกชั้นไหนก็ยังทิ่มอยู่ในธรณีอยู่ดี แล้วส่งขึ้นไป ดินรู้ฟ้ารู้ ใจเรารู้จบตรงนี้ ดินรู้ฟ้ารู้ใจเรารู้ แล้ว มีที่ลับแล้ว มีที่แจ้งแล้ว บาปบุญมันชัดแล้ว ถ้าเราไม่หลงถ้าเราไม่เห็นผิด ถ้าเรา ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ จบแล้ว มันจบแล้ว แล้วก็จบที่เราด้วย และเรานั่นแหละเป็นผู้รับ ผลทั้งหมด ตั้งแต่เกิดจนตาย โลกมนุษย์นี้เราทำอะไรไว้ บางคนก็ใช้กันในชาตินี้ก็มี ใช้ไม่ทันต่อไปเรียกว่า อุปชกรรมชาติต่อไป ต่อไปอีก ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ที่โยมเคยได้ยินว่า500ชาติใช่ไหม ประเสริฐไม่ต้องติดแล้วเดี๋ยวไปเอาตัวอื่นมาใส่ไปเอาที่ศาลา2ชั้น เขตสงฆ์นะที่ทานอาหารเอามาใส่ตรงนั้นและให้สั่งอะไรเพิ่ม ถ้าเราเข้าใจแล้วก็จบเลย ทุกอย่าง แก้ไขก่อนตาย ยังไม่สายสำหรับชีวิต แต่ถ้าผิดแล้วไม่แก้ไขจนตายนั่นคือสิ่งที่ เราไม่ใช่ผู้เจริญ คือผู้เสื่อมรวยก็เสื่อม เก่งแค่ไหนก็เสื่อม รู้แค่ไหนก็เสื่อม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลานั้น มันจบลงแล้วด้วยความประมาท ด้วยความประมาท และเป็นความผิดพลาดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไข ไม่ได้ปรับปรุง เราไม่ได้พัฒนา จบตรงนี้เอง งั้นเวลาของมนุษย์ เลือก สิ่งที่ดีที่สุด ก่อนที่หมดเวลาเอานะ